สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีงาม ใกล้สิเที่ยงพี่น้องสิบเอ็ดโมงปลายล่ะ
เฮียเขาเป็นแม่
พ่อแม่สิแกงหน่อไม้ <coughs> โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ไออะไรอะรอแมงขนุนใบแกงใส่หน่อไม้ เจ้าแม่ขัวแหน่มื้อเช้านี่ครึ่งหนึ่ง <coughs> ไปในเมืองมาพี่น้อง บ่ได้ไปหยังดอกไปหาหมอ ซื้อผักกะแยงมาถุงหนึ่ง กับน้ำยานาง ถุงหนึ่ง กับซื้ออันซีเสียดกับผู้มาแหวให้ยาย ผักบุ้งเท่าแม่เก็บลงมาแต่บ้านหลังสีเขียว ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยไอ ถึงปอด ถึงปอดถึงหลอดลมอักเสบ มันเลยเห็นในหันใจผืดบัดนี้ หันใจผืดแล้วเมื่อย
โอ้
น้ำยานาง ทงหาพันทงหาพันกีบ หาพันกีบจักบาทวะ คันสิบคันสิบหาบาทนะสิบพันพี่น้อง ก็สิประมาณเจ็ดแปดบาทนี่แหละ ทงหนึ่ง น้ำยานางอันนี้ก็หาพันกีบ แต่ก็ซื้อเห็ดหูหนูจะใส่เบิดบ่แม่
อืม
<coughs>
ไม่จะต้องกลับใช่ไหม
ทงกลับ
ทงกาบกูเก็บออกแต่หลุดคือว่าแน่กูขามบ่
ผักขะแยงหน้าแซงเขานะ
ยังไม่เส้นเขาก็ยังตัวผู แต่กี่พายไปบันห้อยปังนะมี
เอ้า ไผว่าว่าเยเป้หั่นน่ะบอกว่ามาเก็บผักขะแยงอยู่บ้านนั่น กูเด้อมาแกงหน่อไม้ ฝนบ่ตกหังมีผักขะแยงนางว่ะ
จวด มันไปเก็บผักขะแยงมาใส่
ไอ้ตัวมันเมื่อแล้วบ่เนาะ
จ้ะ
คือว่าแหละนางบ่ได้มักกินดอกพี่น้องแกงหน่อไม้นะเจ็ดตวนนะ ถ้าเบิ่งต้นเท่าแม่แกงพี่น้อง ยังหั่นเห็ดหูหนู โทรตามแม่น้องเทนพี่น้องเอาแม่เอาไปล้างนะแม่ผักคานี่
เออ
เนี่ยรถไฟไต่ล่างมื้อนี้แม่ซื้ออันนั้นมาให้ ซื้ออันนั้นก็ อันนั้นเด้ <laughs> ตกปลานะแม่ มันอยากได้เมื่อวานนี่ผ่านพอได้ทานนะบ่มี ผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงตลาด ซื้อมาเมื่อกี้ไปหาหมอมา
นั่นน่ะไปมันสิได้มาง่าย
หลอดลมอักเสบพี่น้องเอ้ยไอหลายหลอดลมและกระปอด กวดเลือดบ่ได้เอกดอก ไปแล้วก็เจ้ากวดเลือดให้เพราะว่ากวดเลือดนะคันเรากินข้าวลงไปแล้วมันสิเห็นลูกบ่คัก เห็นน้อยหนึ่ง กินยามาบอกเราว่าบ่แล้วกินข้าวนี่แล้วเราหัว <laughs> มันช่วยเลยวะ กินข้าวนี่แหละท่านหมอเอ้ยวะ
ไปกินข้าวแล้วก็เป่าเค้ก มีย
เท่าเท่าแม่ไปอันวันเกิดเจอำมาลาเมื่อคืนนี่พี่น้องไปตั้งแต่ หาโมงแรงบ่หิบตัวเอา
ำหกโมง
จนเจ็ดโมงเช้า <laughs> ลูกเคยลงมาหนึ่งขาวเฮ้ยแม่ใหญ่ท่านได้มาได้แบบว่าอ้าว
กูยังบอกแล้วว่าคันไปเพื่อนเจอำมาลาบ่ต้องคล้องกู
คงได้ยินหัวหน้าเว้ามานำทางว่าบ่ได้ไปดึกเนาะ
เทนกับอีน่านั่นอยู่โซฟา กูนั่นอยู่
แกงใส่แมงขนูนพี่น้อง
อยู่อันที่นอนคือ
พอไก่หน่อยไปเยื่องเมื่อคืนนี่
คือเตียงนะเฮือนอีใส่แดงกันได้มันทางใหญ่
มัน บอกแม่ใหญ่ว่าบ่ให้ขัวเบิดว่ะ ตัวขัวนะเจ้ากินอยู่ซะแม่
โอ้ยไผท่านได้กิน
ถ้ากินแล้วเอามาลงน้ำกันมันหลายเติบแล้วบ่มันก็สิแกงแมงขนูนซะแล้วเนาะ
โอ้ยบางหลายๆเนี่ยมันก็แกล้งแต่แม่งขนุนห้องแม่ขัว ขัวบ่ได้ครึ่ง
เราก็กินข้าวสองสามคำมื้อเช้านี่ กินเข้าไปแล้วก็ไอบ่ไหวเด้
อันยังก็ดังนะเสียงรถนะ
มัน เสียงอันนั้น เสียงเครื่องตกปลา
แม่นเห็ดนะบ่เป็นรถนะ
หายหึงบ่
โอ้ยเห็นเจอเขาแล้ว
มันบ่จมบ่ มันบ่
ไป
มันบ่จมมันบ่จมผู้นั้นไปปลาผู้นี้ไปปลาบ่
เออ
ไม่ใช่เบิดโลดน้ำในขวดนะวะ
ก่อน
แนวตกปลาแบบของอีเขียวนี่อยากได้แต่หึงแล้วเมื่อวานแม่แนวตกปลาแม่พาเลาะทอได้หาอยู่ในวัดนะก็บ่มี แม่ก็ไปซื้อน้ำยานางออกมาเพิ่นมาเห็นในห้าง เวียดค่ะ อันละร้อย เสียบนัวกว่าไก่พี่น้องเอ้ย แกงอยู่เทียงเจ้าของมื้อนี้เพราะว่าถ้าแม่เอาไก่น้อยนอนอยู่เทิงบ่ได้ลงไปหลุมเจ๊สายแดกก็ให้ไปแกงอยู่หลุมหากบ่ได้ไป
โอ้ยคันสิลงไปผัด สิไปหิวทั้งหน่อไม้สิไปหิวทั้งอันร้านก็สิบ่ย่างบาดนี้
อัน แม่น้องเท่นเอาหน่อไม้ให้มาแกงใส่กันแหน่โทรเอากำลังสิมาซะ เอามากระทินนะเด้อเฮ้ย เอาตรวจขออภัยพี่น้องไอ้นั่นไอตลอด
อืม ไอ้ไอ้กระทินกระทิน
เอากับเฮาบ่กินกับหมูกินเนาะ
อืม ไอ้หมู
ไอ้ตะกี้นะมันบ่ได้เมื่อยคือแนวนี้ไอ จนเว้าขออนุญาตนำพี่น้องไอจนเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยมันหักบ่ได้เมื่อยอันนี้ไอเลยมันเมื่อย หันใจกระผืด ห่วยสิตายอย่าลีได้
ไม่นานมาพ่อ
ถุงหนึ่งได้ไหม
นี่
ของมันหลายเนาะน้องไม่หลายเนาะโอ้ยเฮาก็เอาถุงเดียวซ้ำ
ไอ้บักแรงล่างนี่
ลองคิดว่าซื้อมาไว้เฮิงกับมันก็เสียพี่น้องเอ้ยน้ำยานางน่ะก็ได้เลยเอาถุงเดียว ไอก็ไอถี่ หันใจผืดเท่านั้นแห่งไอถี่ แต่เก่านะหึงๆอย่างไอคันยำยำยำมาเลยไออันนี้มันบ่ได้คันจักดีมันไอโลด มีแมงขนูนมีหมักบวบมีเห็ดหูหนูพี่น้อง ผักขะแยงผักขาใส่กันอื้อ สำสีแซ่บมัน ถ้าเบิ่งตอนกินพี่น้อง
นี่ได้กระตุกใหญ่ๆกระตุกใหญ่มากนะเลยเนาะ
ถ้าว่ามันบ่มีแล้วรุ่นจัมโบ้คู่มื้อ
ไม่ว่าแล้วเบิ่งนั่นหลดก็คือบ่มี
กินข้าวแล้วจังสิกินยา อัน หมอภูมิหมอพาเมียหมอน ไปเอ็กลูก ไปเข้าคลินิกเดียวกัน
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย คือสิ
อะไรจักเดือน
คือสิผู้ชายเบิ่งท้อง
จักเดือน
จักบ่ได้ถามเธอ รอแซ่บนำกันพี่น้อง หมอหนึ่งปานน้ำใหญ่ๆบ่ได้แกงเอาเบิดเด้อนี่ของน้องใหม่พอไก่น้อยห้ามาก็ได้บักลายหนึ่งของแม่น้องเท่นเอามาตื่มอีก บักหลายๆมีแต่หน่อมันจำสิแซ่บ เมื่อวานนี่กับแม่น้องเท่นกับ น้องโซล่าแสดให้ขึ้นไปกินคือกันเมื่อวานนี่พี่น้อง ไก่น้อยนอน
แค่นั้นมาแย่งน้อง
ไก่น้อยนอนแลนเฮาเราบ่ได้ขึ้นไปไปกอมากระทินไว้หมอโหนลงมาเลยให้หมอโหนเอาขึ้นเมื่อ ไอ้ก้อนก็ไข่อีกแล้วพี่น้อง คนเจ็บคนไข้หลายกูเมื่อนี่บ่ได้ว่าแต่เด็กน้อย ทั้งไข่แล้วก็ทั้งขี้ทั้งห้า
เอามาดูขุกนะสิมาปรุงอัน
แท่ใบไม้กระปุ่งแล้วยัง คนเป็นไข้เป็นนาวโบวิดอยู่
พอ ยึดไว้ก่อนบัดนี้
ผักกินกับกับผักบุ้งเต็มกระโตง
บ่ได้เก็บเอาลายได้นี่นะไว้นางเอาเบียร์มาหุง
ผักคะผักขะแยง ผักขะแยงก็มีพี่น้อง หากถ้าแม่ว่ามันสิตัดกันเลยเอาผักคามาใส่แทน
ตัดได้
ผักขะแยงกับผักกันขะแยงนะมันตัดกันบ่แม่
ผักค้ากับตัดคือกัน
ก็ใส่ซะ
ใช่
ใส่โลดมันจังแซ่บ
อยากใส่ผัก ขะแยะก็ใส่อีก
โอ้ย เอาไว้ใส่มือหนาซะ เอาพื้นใส่มันเลยควัน มันบ่ทันใจ พื้นบัดพื้นใหม่กระเดาซ้ำ อืมบ่
ก็จะเอามาชงทานกันยังสิ้นเห็นเมื่อวานนี่ น้องไม้อันบอกลาปะโทบ่นางหนุ่ย
จักดิ มื้อก่อนนะนางขายหาหกโล มื้อเดียว โลละหกสิบบาท
กูเห็นแล้วเฮ้ยกูเห็นกับไอ้เชี่ยวกี้กู
เปิดดูใส่แป้งนัวเท่าไหร่ อะไร อะไร ไปเมื่อคืนไม่เห็นโทรตามยายแมวเป้าเลย
อาจารย์น่ะเด้อตัก
พี่เทน ไปเมื่อคืนไม่เห็นชวนยายแมวเป้าเลย ล่าสุดสายตี้สายแจ้งกับไปหาหมอฮะกะมา แน่นอน บ่ไหวอยากตายแห้งหันใจผืด เอาแหละ เออ ห่วยจักบ่วงเลยเดี๋ยวนี้แม่ มันอยากเกินไปเลยได้ รอเบิ่งตอนกินพี่น้อง